สวัสดีค่ะพบพ้อกับยายบรรอีกคือเก่าค่ะมื้อนี้ก็อยู่ธกสคือเก่าธกสมาเบิ่งเพิ่นมาเอาเงินเนาะค่ะ มาเอาเงิน มากดเงินก็รอเจ้าหน้าที่นำเงินออกมาให้ อยู่ฮ่มไม้ไคแหน่แต่ว่ามีฮ่มไม้เนาะก็เลยดีไป หลายเด้อค่ะ มาแต่เช้าๆพู้นแต่ตี 5มาแต่ตี 5พู้นบางคนเนาะค่ะ มาแต่ตี 5เลย ค่ะอยู่ข้างในเพิ่นก็เต็มค่ะบ่มีฮอดที่นั่ง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เฮายื่นไว้แล้วเฮายื่นสมุดไว้แล้วเนาะค่ะเฮาก็มานั่งรอเพิ่นสิออกมาให้อยู่ฮ่มไม้พี้บ่ได้อยู่ใน
แม่วัชิราพรครับวัชิราพรบุญนำมาครับผม
หม้องอันนี้ มีขายทุกอย่างค่ะอยู่นี่สะดวกสำบาย ขายเทิง นี่ก็มีค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะที่ให้เงิน ชาวไร่ชาวนาหรือว่าคนจนหรือว่าผู้ มีบัตรสวัสดิการเนาะแล้วก็ผู้สูงอายุขอบคุณที่ให้มาจุนเจือจักหน่อยพอได้ใช้จักหน่อย ผู้ใดได้ก็ดีไปผู้ใดบ่ได้ก็รอเพิ่นสิ แจ้งอีกเทื่อหนึ่งเดือนตุลาเนาะค่ะเพิ่นสิแจ้งว่าผ่านหรือบ่ผ่านที่เราลงไว้ดิจิทัลลงไว้นั่นเนาะ หลายเด้อค่ะเต็มเลยค่ะคนก็คิดว่า แต่คิวแต่ในหั้นขนาดบ่แม่นมาเอาเงินก็คิวแน่นคือกันค่ะ เอาอันนี้ไปถิ้มเนาะ ถิ้มขยะ ชมไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ชาวไร่ชาวนาเฮาก็ได้เงินหมื่นก็โดนๆได้มันก็ดีใจเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นแต่ว่าห้ามว่าเด้อ ว่าเป็นหยังจั่งบ่พากันเป็นหยังบ่ท่า มื้อรุนจั่งมาเบิกมันจั่งบ่แอ่งบ่แน่นบ่อั่งเนาะบ่ได้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นรอมาโดนแล้ว รอมาโดนแล้วรอที่สิเบิกเงินมาเงินก็สิใช้เนาะบ่มีเงินใช้จั่งมาเบิกเด้อค่ะ อันนี้บ่มีบัตร ผู้เพิ่นบ่มีบัตร ATM เพิ่นก็สิมาท่าเบิกจั่งซี้เนาะผู้เฒ่าเพิ่นบ่ค่อยอยากเฮ็ด เพิ่นก็เบิกเอา ไปเบิ่งมาเบิ่งในนี้ นี่ก็ฮอดคิวไปเนาะไปเบิ่งกันคิวมาอันนี้มาชำระหนี้ค่ะ